ริงๆมะเร็งมันก็คือธรรมชาติถูกต้องไหมฮะเพราะมะเร็งเนี่ยมันก็คือเซลล์ ในร่างกายของเรา แล้วมันกลายพันธุ์ ไปเป็นเซลล์ที่ผิดปกติ นะครับพอมันเป็นเซลล์ที่ผิดปกติแล้วเนี่ยมันยังมีความสามารถที่จะ หลบหลีกระบบภูมิคุ้มกัน นะครับสามารถป้องกันนะฮะรอให้ระบบภูมิคุ้มกัน เข้าใจผิดว่านี่คือเซลล์ปกตินะฮะมะเร็งมันก็เลยสามารถอยู่กับร่างกายเราแล้วก็ค่อยๆขยาย นะครับแต่ปัจจัยสำคัญของการขยายเนี่ย นะครับมันก็คือหลักๆก็คือสิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบๆมะเร็งสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของระบบเลือดและเซลล์ที่อยู่รอบๆมะเร็ง นะฮะเซลล์ที่เสื่อมเซลล์ที่มีปัญหาเซลล์ที่อ่อนแอ ระบบเลือดที่มีสภาพความเป็นกรดนะฮะระบบเลือดที่ ขาดออกซิเจนนะฮะระบบเลือดที่ขาดความเป็นด่างนะความสมดุลของระบบเลือดไม่มีเพราะฉะนั้นปัญหาหลักๆที่จะทำให้มะเร็งเจริญเติบโต นะครับแล้วก็ขยายอย่างรวดเร็ว สำคัญที่สุดคือระบบเลือดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจเรื่องนี้ครับถ้าเราเข้าใจเกี่ยวกับ การควบคุม ไม่ให้เซลล์มะเร็งมันขยายนะครับเราไม่รู้หรอกครับว่าเซลล์มะเร็งในร่างกายเรามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ นะครับแต่เมื่อเกิดขึ้นแล้วเนี่ยเราสามารถควบคุมให้มันไม่ขยายได้ เราสามารถทำให้เซลล์มะเร็งมัน อ่อนแอได้เราสามารถทำให้มะเร็งนั้นขยายตัวไม่ได้ นะครับขาดสารอาหารขาดอาหารที่จะเป็นต่อมะเร็งเราสามารถทำเรื่องนี้เราได้แล้วเราก็ยังสามารถที่จะสร้างระบบภูมิคุ้มกันเพื่อมากำจัดมะเร็งครั้งหนึ่งเคยแอบ ระบบภูมิคุ้มกันได้แต่ต่อไปแอบไม่ได้แล้ว นะฮะมันจะมีในเรื่องของการตัดสัญญาณปกป้อง พรางตัวก็เรียกว่าสัญญาณพรางตัวของมะเร็งเนี่ยนะครับจะต้องถูกตัดสัญญาณตรงนี้ทำให้ระบบภูมิคุ้มกันสามารถตรวจเจอแล้วระบบภูมิคุ้มกันก็จัดการนะฮะอันนี้คือหลักการนะครับหลักการที่เราจะคืนความเป็นธรรมชาติให้กับทุกคนไม่ว่าจะเริ่มป่วยหรือป่วยหนักขนาดไหนก็แล้วแต่ นะครับ อันนี้คือข้อมูลนะครับข้อมูลเนี้ยมันก็อยู่ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยแต่เราไม่ได้ทำความเข้าใจ นะครับเขาบอกว่ามะเร็งเนี่ย การเอาตัวรอดของเซลล์มะเร็งเนี่ยนะครับแล้วที่สำคัญคือถ้าเราบำบัดด้วยวิธีทางธรรมชาติคือถ้าเราสร้างสร้างสิ่งเหล่านี้ได้เนี่ย นะครับเราไม่จำเป็นต้องไปให้คีโมหรือเอ่อเขาเรียกว่าใช้ยาฆ่ามะเร็งเลย นะฮะนั่นก็คือหนึ่งเพิ่มออกซิเจนในเซลล์ นะครับเซลล์ทุกเซลล์ถ้าได้รับออกซิเจนเพราะออกซิเจนเป็นเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้เกิดกระบวนการเมตาบอลิซึมถูกต้องไหมฮะทำให้กระบวนการนำพาสารอาหารแล้วเกิดการเผาผลาญพลังงานแล้วทำให้เกิดการซ่อมสร้างเพราะฉะนั้นถ้าร่างกายขาดออกซิเจนเซลล์ขาดออกซิเจนการซ่อมสร้างเซลล์จะไม่เกิดขึ้นเซลล์รอบๆมะเร็งก็จะเป็นเซลล์ที่อ่อนแอเพราะฉะนั้นออกซิเจนมีองค์ประกอบสำคัญในการที่ทำให้ร่างกายเกิดการซ่อมสร้างเซลล์และออกซิเจนที่อยู่ในกระแสเลือดถ้ามีปริมาณมากๆเซลล์มะเร็งก็ขยายตัวไม่ได้ครับอันนี้มีงานวิจัยเยอะแยะมากมายเลยที่พูดถึงออกซิเจนในกระแสเลือดนะครับปรับสภาพเลือดเป็นด่าง นะครับเห็นไหมครับปรับสภาพเลือดเป็นด่างเพราะผู้ป่วยสภาพเลือดจะเป็นกรดและเป็นกรดสูง นะครับเซลล์มะเร็งจะเกิดการขยายตัวเพราะฉะนั้นถ้าทำให้เลือดนั้นมีสภาพความเป็นด่าง ซึ่งความเป็นด่างอยู่เนี้ยทำไมต้องกินผักผลไม้เพราะผักผลไม้ต่างๆเนี่ยผักผลไม้สดมันก็คือด่างดีๆนี่เองนะฮะทำให้เลือดนั้น มีมีสภาพความความเป็นด่างได้นะครับเพราะฉะนั้นคนที่เป็นมะเร็งเนี่ยการกินอาหารนะครับโภชนาการ มีสิ่งสำคัญครับโภชนาการนั้นต้องส่งเสริมให้ระบบเลือดดีต้องส่งเสริมให้เซลล์เกิดการฟื้นฟูซ่อมสร้าง เนี่ยแค่แค่โภชนาการอย่างเดียวเลยนะดังนั้นการกินอาหารเนี่ย มันต้องเป็นอาหารที่ไม่ใช่ต้องเป็นอาหารของเซลล์ไม่ใช่เป็นอาหารของมะเร็ง นะฮะ อาหารของมะเร็งมีมีอะไรครับ ก็คือธาตุเหล็กน้ำตาล นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือนะฮะนอกจากเพิ่มออกซิเจนในเซลล์แล้วเนี่ยนะครับในกระแสเลือดแล้วปรับความสภาพเลือดให้เป็นด่างและที่สำคัญคือต้องเพิ่มความสามารถของเม็ดเลือดขาวครับเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย นี่คือคำว่าธรรมชาติ หลักการนี้เป็นหลักการที่สำคัญหลักการนี้แค่ข้อความนี้ครับเป็นข้อความที่เราอธิบายได้เลยครับว่าผู้ป่วยเกิดขึ้นแล้วทำไมเราถึงจะช่วยผู้ป่วยได้หลักการของเราก็คือการบำบัดด้วยวิธีทางธรรมชาติโดยการใช้สารอาหารเข้าไปปรับสมดุลระบบเลือดถ้าอาศัยผู้ป่วยนะครับประพฤติปฏิบัติการกินอาหารการใช้ชีวิตห้ามเครียดนะห้ามนอนดึกอ่า ต้องดื่มน้ำเยอะๆพักผ่อนมากๆกินอาหารที่มีประโยชน์ รู้ไหมครับผู้ป่วย ข้าวแต่ละคำบางคนยังกินไม่ได้เลยครับเพราะภาวะของการเบื่ออาหาร นะครับอะไรกินเข้าไปก็จะอ้วกมันกินแล้วมันก็จะสะอิดสะเอียนนะครับอันนี้คือสภาพของผู้ป่วยผู้ป่วยมะเร็งผมย้ำอยู่ตลอดผู้ป่วยมะเร็งไม่ได้ตายด้วยเซลล์มะเร็งนะ เซลล์มะเร็งมันทำลายแค่ เซลล์บางกลุ่มเท่านั้นเองถ้าเปรียบเทียบกับโครงสร้างทางร่างกายฮะ โครงสร้างร่างกายเราใหญ่ขนาดไหนครับเซลล์มะเร็งมันอยู่รวมตัวเต็มที่เลยห้าเซนสิบเซนก็เท่านั้นเองครับ แต่สาเหตุที่การการตายของคนเนี่ยก็เพราะว่าสภาพเลือดที่มันแย่ ระบบภูมิคุ้มกันที่มันต่ำจนทำให้เกิดการติดเชื้อในกระแสเลือดเชื้ออื่นต่างหากครับ ไม่ว่าจะเป็นไวรัสแบคทีเรียเชื้อแทรกซ้อนอะไรต่างๆเชื้อราสิ่งแวดล้อมที่ทำให้เกิดเชื้อต่างๆนะครับเข้าสู่ในร่างกายเราโดยเฉพาะเชื้อแบคทีเรีย คนจะสูญเสียเพราะเชื้อแบคทีเรียก็จะมีแบคทีเรียชนิดหนึ่งที่ทำให้เกิดการดื้อยาทำให้กระบวนการรักษาขาดประสิทธิภาพนะครับอันนี้คือตายเพราะติดเชื้อในกระแสเลือดอันนี้เป็นคำที่คุ้นกันบ่อยอีกประเภทหนึ่งอดอาหารตายครับนะเพราะผู้ป่วยไม่ได้รับสารอาหารเลยนะผู้ป่วยกินข้าวไม่ได้สุดท้ายแล้วเนี่ยร่างกายต้องใช้สารอาหารแต่ไม่มีอาหารเข้าเข้าสู่ร่างกายเลยนะครับกินอะไรก็ไม่ได้เบื่อไปหมดนะครับมันก็เลยทำให้ผู้ป่วยนั้นไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงสุดท้ายนอนแล้วก็ค่อยๆ ไป นะฮะตายด้วยขาดอาหารครับ กับตายด้วยติดเชื้อในกระแสเลือดนะครับเพราะฉะนั้นการเพิ่มภูมิคุ้มกันเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะเป็นสิ่งสำคัญการดูแลระบบเลือดการซ่อมสร้างอวัยวะ การเพิ่มออกซิเจนในกระแสเลือดการปรับสภาพเลือดให้มีความเป็นด่างการเพิ่ม ระบบภูมิคุ้มกันเพราะฉะนั้น keyword เหล่านี้ครับคำเหล่านี้ครับประโยคเหล่านี้ครับถ้าเราอธิบาย นะครับ มันก็จะทำให้ผลิตภัณฑ์เหล่านี้เราแทบไม่ต้องพูดอะไรเลยถูกต้องไหมครับ เพราะผลิตภัณฑ์งานวิจัยของโภชนเภสัชหรือพอลิตินเนี่ยทำหน้าที่นี้ทั้งหมดครับ ที่ผมเล่ามาแค่นี้ทำหน้าที่นี้ทั้งหมดแต่เพียงแต่ว่ามันต้องใช้หลายสูตรสูตรเดียวสองสูตรไม่เพียงพอครับเดี๋ยวตอนท้ายเนี่ยผมจะอธิบายให้ฟังนะครับแล้วทุกท่านก็จะมีความเข้าใจมากมากยิ่งขึ้น นะ เพราะฉะนั้นมะเร็งนะครับเซลล์มะเร็งไม่ชอบออกซิเจน นะครับแต่ชอบน้ำตาล นะครับเพราะฉะนั้น การกินน้ำตาลเข้าไปความหวานจะทำให้มะเร็งขยายตัวนี่คืออาหารของเขาเขายิ่งแข็งแรงเขายิ่งขยายเซลล์กำลังค่อยๆขยายยิ่งขยายใหญ่เลย น้ำตาลในที่นี้ข้าวก็เป็นน้ำตาลนะครับข้าวขัดขาวเนี่ยครับ เพราะฉะนั้นคนเป็นมะเร็งนะฮะอาหารประเภทแป้งน้ำตาลต้องระมัดระวังนะครับของหวานแม้กระทั่งผลไม้ที่มีรสชาติหวานก็ไม่สมควรนะครับแต่เปรี้ยวเนี่ย นะฮะดีมากนะฮะมะเร็งไม่ชอบเลยเปรี้ยวนะครับเพราะฉะนั้นผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวอ่าอันนี้เป็นสิ่งที่ดีนะฮะมะเร็งไม่ชอบผมมีเอกสารอยู่อาหารที่มะเร็งชอบไม่ชอบนะครับเดี๋ยว ถ่ายเก็บไว้บางทีก็ต้องส่งให้ ลูกค้าได้ได้ได้ดูได้ระมัดระวังเพราะเราให้เป็นเราเป็นที่ปรึกษาใช่ไหมครับเราก็ต้องให้คำปรึกษาโดยเฉพาะเรื่องของโภชนาการเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับ น้ำตาลนะฮะเพราะฉะนั้นข้าวก็ต้องเป็นข้าวไม่ขัดนะฮะข้าวกล้องข้าวอย่าขัดขาวนะอันนี้ก็เป็นเป็นสิ่งสำคัญนะครับระวังเรื่องน้ำตาลเพราะมะเร็งคืออาหารอีกอันก็คือในเรื่องของธาตุเหล็กธาตุเหล็กอยู่ในไหนก็อยู่ในพวกเนื้อสัตว์ต่างๆและคนเป็นมะเร็งก็ห้ามกิน นะครับอันนี้คืออาหารของมะเร็ง นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะย้ำกันเรื่องนี้ครับ สภาพเลือดเป็นกรด นะความเป็นกรดในกระแสเลือด นะครับเกิดจากพฤติกรรมเกิดจากความเครียดเกิดจากอาหารเกิดจากการไม่ใส่ใจดูแลสุขภาพไม่เคยที่จะเข้าใจชีวิตเลยว่าชีวิตเนี่ยระบบเลือดสำคัญที่สุดนะครับจนปล่อยให้ระบบเลือดเพราะสภาพความเป็นกรดเนี่ยมันคือต้นเหตุครับมันมีอนุมูลอิสระเยอะแยะมากมายเลยจนทำให้เซลล์เกิดการอักเสบสุดท้ายแล้วเซลล์กลายพันธุ์ต้นของต้นจริงๆมันก็อยู่ที่ ระบบเลือดนี่เอง นะครับแล้วยิ่งนานวันยิ่งไม่เข้าใจไม่ยิ่งดูแลนะฮะโดยจนกระทั่งเป็นเซลล์มะเร็งเริ่มลุกลามแล้วก็เพราะว่าระบบเลือดมีสภาพความเป็นกรด มากเกินไป